เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในเช้าวันนั้นเสียงของเขายังคงอบอุ่นเหมือนเคยช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะที่รักเงินมันตึงๆฉันยิ้มตอบทั้งที่ใจเริ่มวิวความจริงคือเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราอะไรอยู่แล้วบ้านหลังเล็กรถผ่อนอยู่และลูกคนหนึ่งที่ต้องส่งเรียนอนุบาลฉันเชื่อเขาเสมอมาเชื่อว่าเขาคือคนดีที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวฉันไม่เคยระแวงว่าคำว่ารัดเข็มขัดของเขาอาจจะมีความหมายอีกแบบที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเขาเริ่มลดเวลาอยู่บ้านอ้างว่าทำงานหนักขึ้นประชุมบ่อยขึ้นฉันเห็นเขากลับดึกเป็นประจำโทรศัพท์มักสั่นอยู่ตลอดเวลาแต่เขาจะรีบหยิบไปดูในห้องน้ำหรือเดินออกไปคุยที่ระเบียงตอนแรกฉันยังบอกตัวเองว่าไม่ควรคิดมากแต่หัวใจมันไม่โกหกมันเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดไป ช่วงนั้นเขาเริ่มขอให้ฉันช่วยประหยัดทุกอย่างตั้งแต่ค่าไฟยันอาหารอย่าซื้อกาแฟข้างนอกเลยนะทำกินเองสิอย่าใช้ครีมยี่ห้อแพงอย่าเปิดแอร์นานทุกคำพูดเขามาพร้อมรอยยิ้มแต่แววตากลับเย็นชาอย่างบอกไม่ถูกฉันพยายามทำตามทุกอย่างที่เขาขอหุงข้าวคลุกปลากระป๋องให้ลูกกินทำอาหารง่ายๆทุกมื้อฉันคิดว่าเขากำลังเหนื่อยกับภาระทางการเงินอยากช่วยเขาเบาแรงแต่ไม่เคยรู้เลยว่าแรงที่ฉันช่วยแบ่งเบามันกลับถูกใช้ไปกับผู้หญิงอีกคนจนวันหนึ่งขณะที่กำลังซักผ้าฉันเจอกระดาษใบหนึ่งในกระเป๋ากางเกงของเขามันเป็นใบเสร็จค่าเช่าคอนโดหรูราคาต่อเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทฉันอ่านแล้วต้องอ่านซ้ำชื่อผู้เช่าคือเขาเองธันวาแต่ทำไมเขาต้องเช่าคอนโดอีกทั้งที่เรามีบ้านแล้วฉันยืนถือกระดาษใบนั้นอยู่นานใจสั่นจนแทบหายใจไม่ออกพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นที่พักลูกค้าที่ทำงานชั่วคราวหรืออะไรบางอย่างที่ไม่ผิดปกติแต่ลึกๆฉันรู้ว่าไม่ใช่ฉันไม่อยากเชื่อในสิ่งที่หัวใจบอกแต่ความจริงมันกำลังชัดเจนขึ้นทุกวินาที คืนนั้นฉันแอบดูโทรศัพท์ของเขาในขณะที่เขาอาบน้ำฉันไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินแต่ความสงสัยมันกัดกินจนไม่ไหวฉันเปิดแอปโอนเงินดูแล้วก็เจอรายการโอนประจำทุกเดือนยอดเท่ากับค่าเช่าคอนโดในใบเสร็จนั่นฉันกดดูประวัติการโอนมันถูกโอนไปยังบัญชีของบริษัทจัดการคอนโดแห่งหนึ่งทุกวันที่ห้าของเดือนอย่างตรงเป๊ะใจฉันเต้นแรงร่างเหมือนหมดเรี่ยวแรงฉันวางโทรศัพท์ไว้เหมือนเดิมแล้วฝืนยิ้มเมื่อเขาเดินออกมาเหนื่อยไหมเขาถามฉันพยักหน้าเบาๆแต่ในใจกลับมีคำถามเป็นร้อยที่อยากพูดออกไปแต่พูดไม่ได้ฉันกลัวคำตอบกลัวว่าสิ่งที่สงสัยจะกลายเป็นจริง สามวันต่อมาเขาบอกว่าจะไปประชุมดึกอีกแล้วฉันแอบตามเขาในระยะห่างพอสมควรรถของเขาขับตรงไปยังคอนโดหรูใจกลางเมืองอาคารสูงเรียบหรูมีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาฉันจอดรถห่างออกไปและแอบมองจากลานด้านนอกประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฉันเห็นเขาเดินออกมาจากลานจอดพร้อมผู้หญิงคนหนึ่งเธอผมยาวสีน้ำตาลผิวขาวแต่งตัวเรียบหรูพวกเขาเดินขึ้นลิฟต์ด้วยกันพูดคุยหัวเราะราวกับคู่รักที่กำลังมีความสุขฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนมือเย็นเฉียบน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้หนึ่งภาพภาพที่เขาเปิดประตูห้องให้เธอเข้าไปก่อนที่ฉันจะขับรถออกมาอย่างไร้สติในคืนนั้นฉันนอนไม่หลับเสียงของเขายังคงก้องในหัวต้องรัดเข็มขัดนะคำพูดที่เคยฟังดูอบอุ่นกลับกลายเป็นมีดที่บาดลึกฉันจำได้ดีว่าเขาทำให้ฉันรู้สึกผิดเสมอเวลาขอซื้อของให้ลูกเขาพูดเหมือนฉันเป็นคนฟุ่มเฟือยทั้งที่เขาเองใช้เงินเลี้ยงผู้หญิงอีกคนในคอนโดราคาหลักหมื่นฉันคิดย้อนกลับไปถึงวันแรกที่แต่งงานวันที่เราสัญญาจะซื่อสัตย์ต่อกันฉันเคยเชื่อว่าความรักคือการอดทนร่วมกันแต่วันนี้ฉันเริ่มเห็นว่าฉันเป็นฝ่ายเดียวที่อดทน ฉันเริ่มเก็บหลักฐานทุกอย่างอย่างเงียบๆฉันแอบเข้าไปดูเอกสารในลิ้นชักของเขาพบใบแจ้งค่าไฟฟ้าและน้ำของคอนโดแห่งนั้นทุกใบออกชื่อเขาฉันถ่ายรูปเก็บไว้ทั้งหมดฉันดูประวัติแชทในโทรศัพท์ของเขามีข้อความจากผู้หญิงชื่อมินที่ส่งมาว่าคืนนี้รออยู่นะอย่าลืมไวน์ด้วยมีรูปพวกเขาอยู่ในห้องคอนโดรูปอาหารรูปวิวจากระเบียงที่ฉันจำได้จากในเว็บไซต์คอนโดหรูนั้นมันเหมือนโดนฟ้าผ่าฉันนั่งมองหน้าจอโทรศัพท์นานมากรู้สึกเหมือนถูกตัดลมหายใจ ฉันไม่พูดอะไรออกไปฉันยังยิ้มให้เขาทุกเช้ายังส่งลูกไปโรงเรียนเหมือนปกติแต่ในใจฉันเริ่มเปลี่ยนฉันเริ่มรู้แล้วว่าฉันต้องปกป้องตัวเองและลูกจากคนที่ฉันไว้ใจที่สุดวันหนึ่งเขากลับบ้านมาพร้อมดอกไม้อย่าทำหน้าอนเลยที่รักเดี๋ยวเดือนหน้าโบนัสออกแล้วจะพาไปเที่ยวฉันยิ้มรับแต่ไม่ตอบฉันรู้แล้วว่าโบนัสของเขาอาจจะไปตกอยู่ในมือใครอีกคนมากกว่า คืนหนึ่งขณะที่เขาหลับฉันเปิดคอมพิวเตอร์เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ในแฟลชไดรฟ์ฉันบันทึกภาพใบเสร็จแชทการโอนเงินทุกอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าเขานอกใจฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่อยากแก้แค้นแต่ฉันต้องการความจริงความจริงที่เขาปิดไว้ด้วยคำโกหกเรียบง่ายว่าต้องรัดเข็มขัดฉันมองใบหน้าของเขาที่หลับสนิทเห็นแต่ผู้ชายที่ฉันไม่รู้จักอีกต่อไป เช้าวันถัดมาฉันบอกเขาว่าจะไปเยี่ยมแม่เขาพยักหน้าอย่างไม่สนใจฉันเก็บกระเป๋าไม่กี่ใบใส่เสื้อผ้าให้ลูกขึ้นรถขับออกจากบ้านเงียบๆฉันไม่ได้หันกลับไปมองอีกเลยระหว่างทางฉันเปิดกระจกปล่อยลมเข้ามาในรถความรู้สึกโล่งใจเริ่มแทรกเข้ามาแทนที่ความเจ็บปวดฉันอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรแต่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ต้องทนอยู่กับคำโกหกที่เขาใช้บังหน้าความทรยศอีกต่อไป เขาโทรหาฉันหลายครั้งในตอนเย็นแต่ฉันไม่รับฉันรู้ว่าเขาอาจจะเริ่มสงสัยว่าฉันรู้แล้วฉันเพียงส่งข้อความสั้นๆไปว่ารัดเข็มขัดให้แน่นนะเผื่อไม่มีใครคอยหุงข้าวให้แล้วแล้วปิดเครื่องฉันไม่ต้องการคำขอโทษไม่ต้องการคำอธิบายเพราะสิ่งที่เขาทำมันเกินกว่าคำพูดจะชดเชยได้ฉันแค่ต้องการใช้ชีวิตโดยไม่มีใครหลอกอีกต่อไป หลายวันผ่านไปฉันเริ่มตั้งหลักใหม่หางานทำเล็กๆในร้านกาแฟเล็กๆใกล้ที่พักฉันพาลูกไปโรงเรียนด้วยตัวเองทุกวันทุกครั้งที่คิดถึงเขาฉันจะจำแค่บทเรียนที่ได้รับจากความเจ็บปวดครั้งนั้นเขาเคยอ้างว่าเราต้องรัดเข็มขัดเพื่ออนาคตแต่ความจริงคือเขาแค่รัดมันไว้เพื่อปิดปากฉันไม่ให้พูดไม่ให้สงสัยไม่ให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มฉันได้ยินจากเพื่อนเก่าว่าเขาเริ่มมีปัญหาที่งานบริษัทเริ่มสืบเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาใช้บัญชีบริษัทจ่ายค่าเช่าคอนโดบางเดือนเรื่องราวเริ่มกระจายไปในที่ทำงานฉันไม่ได้สะใจแต่รู้สึกว่าโลกนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่บ้างเขาเลือกหลอกฉันด้วยคำพูดง่ายๆที่ทำร้ายได้ลึกที่สุดและวันนี้คำพูดนั้นกลับมาทำร้ายเขาเองฉันใช้เวลานานมากกว่าจะยอมรับว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปแต่ก็เริ่มเห็นว่าความเจ็บปวดนั้นทำให้ฉันแข็งแรงขึ้นฉันไม่ต้องรัดเข็มขัดเพื่อใครอีกต่อไป เพราะฉันได้ปลดพันธนาการจากคนที่โกหกมานานที่สุดในชีวิต คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฝนกระทบหลังคาดังรัวราวกับจะสะท้อนเสียงในหัวใจของฉันที่กำลังแตกเป็นเสียงหลังจากรู้ความจริงว่าคนที่บอกให้ฉันรัดเข็มขัดใช้ชีวิตอย่างประหยัดอดมื้อกินมื้อเพื่ออนาคตของครอบครัวกลับเอาเงินเดือนส่วนหนึ่งไปเช่าคอนโดให้ผู้หญิงอีกคนอยู่สบายเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทฉันนั่งอยู่ในความมืดปล่อยให้น้ำตาไหลโดยไม่คิดจะเช็ดมันทั้งเจ็บทั้งอายทั้งโกรธทั้งเสียใจฉันไม่อยากเชื่อว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้ทั้งที่ฉันยอมเหนื่อยยอมลดทุกอย่างเพื่อช่วยเขา เขากลับใช้ความไว้ใจของฉันเป็นกำแพงปิดบังความชั่วร้ายของตัวเอง เช้าวันต่อมาฉันยังทำตัวเหมือนปกติเขากลับบ้านมาตอนสายทำเป็นยิ้มอ่อนเหมือนคนไม่มีพิรุธเมื่อคืนฝนตกหนักขับรถกลับแทบไม่เห็นทางเลยเขาพูดขณะถอดเสื้อสูทฉันมองเขานิ่งรู้ว่าคำโกหกกำลังไหลออกจากปากเขาอย่างลื่นไหลฉันเพียงยิ้มบางๆแล้วตอบเรอดีแล้วที่ถึงบ้านปลอดภัยเขาคงไม่รู้เลยว่าฉันรู้หมดแล้วรู้ตั้งแต่เขาก้าวออกจากคอนโดพร้อมผู้หญิงคนนั้นรู้แม้กระทั่งเวลาที่เขาโอนเงินค่าห้องรู้ว่าเขาใช้คำว่าประชุมเพื่อไปใช้ชีวิตกับเธอในที่ที่ฉันไม่เคยถูกเชิญให้เข้าไป ฉันใช้เวลาหลายวันคิดว่าจะทำยังไงต่อดีจะร้องไห้ก็ร้องมามากพอแล้วจะโวยวายก็เท่ากับเอาศักดิ์ศรีตัวเองไปทิ้งให้คนโกหกเหยียบซ้ำฉันเลือกจะเงียบเพราะความเงียบของฉันมันมีน้ำหนักกว่าคำด่าฉันเริ่มรวบรวมหลักฐานทีละน้อยทั้งใบเสร็จค่าเช่าคอนโดใบแจ้งค่าน้ำค่าไฟภาพถ่ายจากวันที่ฉันแอบตามไปรวมถึงแชทระหว่างเขากับผู้หญิงคนนั้นฉันบันทึกทุกอย่างลงในแฟลชไดรฟ์ตั้งชื่อว่าความจริงของธันวาเขายังเล่นบทสามีดีเด่นต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโทรมาหาฉันทุกวันจากที่ทำงานถามว่ากินข้าวหรือยังวันนี้เอาลูกไปโรงเรียนได้ไหมเสียงของเขาอ่อนโยนแต่ทุกคำมันเหมือนเหล็กร้อนที่กรีดลงกลางใจฉันตอบกลับทุกคำถามอย่างเรียบเฉยทำอาหารให้เหมือนเดิมเก็บบ้านเหมือนเดิมเพราะฉันมีแผนในใจที่ไม่ต้องใช้เสียงแค่ต้องใช้สติคืนหนึ่งเขากลับบ้านเร็วผิดปกติเขามีดอกไม้ติดมือมาบอกว่าคิดถึงที่รักเราทะเลาะกันทำไมทำไมเธอถึงดูห่างเหินช่วงนี้เขาพูดพลางยื่นดอกไม้ให้ฉันยิ้มไม่มีอะไรหรอกแค่เหนื่อยบ้างนิดหน่อยฉันรับดอกไม้นั้นมาอย่างคนที่ไม่รู้สึกอะไรแล้วมันเป็นดอกไม้จากมือคนที่หักหลังฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขากอดฉันแน่นฉันหลับตาปล่อยให้เขากอดโดยไม่ตอบรับเพราะรู้ว่าความอบอุ่นนั้นไม่จริงอีกต่อไป ฉันใช้เวลาช่วงกลางวันในวันถัดมาไปปรึกษาทนายความจริงฉันไม่อยากถึงขั้นฟ้องหย่าแต่เมื่อเขากล้าโกหกขนาดนี้ฉันต้องปกป้องตัวเองและลูกทนายบอกให้ฉันเก็บหลักฐานให้ครบและอย่าให้เขารู้ตัวก่อนฉันทำตามทุกคำแนะนำอย่างระมัดระวังทุกอย่างต้องเป็นความลับเพราะฉันรู้ดีว่าคนอย่างเขาเมื่อจนตรอกจะไม่ยอมรับผิดง่ายๆคืนวันศุกร์ฉันแกล้งบอกเขาว่าจะพาลูกไปนอนบ้านแม่เขาดูดีใจผิดปกติรีบบอกว่าไปเถอะพักผ่อนบ้างผมจะได้เคลียร์งานด้วยฉันยิ้มรับในใจกลับรู้ว่าเขาไม่ได้จะเคลียร์งานแต่จะไปเคลียร์หัวใจกับคนที่คอนโดนั่นฉันรอจนค่ำก่อนจะขับรถย้อนกลับไปที่คอนโดอีกครั้งฉันจอดห่างออกไปมองดูเขาขึ้นลิฟต์พร้อมถุงของกินในมือเขาเคาะประตูห้องแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เปิดออกมาพร้อมรอยยิ้มฉันถ่ายรูปอีกครั้งหลักฐานเพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นที่ชัดเจนเกินปฏิเสธหลังจากนั้นฉันไม่กลับบ้านในคืนนั้นฉันไปพักโรงแรมเงียบๆคิดถึงทุกสิ่งที่ผ่านมาด้วยหัวใจที่เริ่มเย็นลงฉันคิดถึงวันที่เรารักกันแรกๆวันที่เขาบอกว่าจะดูแลฉันตลอดชีวิตคำสัญญาที่เคยมีค่ากลับกลายเป็นเพียงคำพูดลวงที่หมดอายุไปพร้อมกับศีลธรรมในใจเขาฉันไม่อยากจมอยู่กับความเศร้าอีกแล้วฉันต้องลุกขึ้นเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองเช้าวันถัดมาฉันส่งข้อความถึงทนายส่งหลักฐานทั้งหมดที่ฉันรวบรวมไว้ให้เขาและนัดวันดำเนินการทางกฎหมายฉันรู้ว่าเมื่อเรื่องนี้เริ่มต้นมันจะไม่มีวันย้อนกลับไปเหมือนเดิมอีกแต่ฉันก็พร้อมแล้วฉันเหนื่อยเกินกว่าจะทนอยู่ในบ้านที่มีแต่คำโกหก ตอนเย็นเขากลับมาบ้านโทรหาฉันด้วยน้ำเสียงปกติอยู่ไหนแล้วที่รักจะกลับกี่โมงฉันตอบเพียงสั้นๆคงไม่กลับคืนนี้มีเรื่องต้องจัดการเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเข้มจัดการอะไรทำไมไม่บอกฉันตอบกลับเพียงว่าไว้จะรู้เองแล้วกดวางสายฉันเห็นเขาโทรกลับหลายครั้งแต่ไม่รับอีกต่อไปฉันรู้ดีว่าเวลานี้เขาคงเริ่มหวาดกลัวเพราะผู้หญิงอย่างฉันเงียบเกินไปและความเงียบนั้นมักจะหมายถึงพายุที่กำลังจะมา ไม่กี่วันต่อมาฉันยื่นเรื่องฟ้องหย่าอย่างเป็นทางการพร้อมหลักฐานทั้งหมดที่เก็บไว้ทนายบอกว่าคดีนี้แน่นไม่มีทางที่เขาจะปฏิเสธได้เมื่อเอกสารส่งไปถึงมือเขาเขาโทรมาหาฉันทันทีเสียงในสายสั่นเครือเธอทำอะไรลงไปฉันอธิบายได้นะฉันหัวเราะเยาะอธิบายว่าไงล่ะว่าคอนโดนั้นเป็นห้องทำงานว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานที่เธอพาไปกินข้าวกลางคืนทุกวันเหรอเขาเงียบไปฉันพูดต่ออย่าลืมรัดเข็มขัดไว้แน่นๆนะคราวนี้ไม่ใช่เพราะเงินหรอกแต่เพราะเธออาจไม่มีที่ยืนอีกต่อไปแล้วฉันวางสายหลังจากนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนเขาพยายามมาหาฉันมาง้อฉันไม่เปิดประตูให้เขาส่งข้อความยาวเหยียดขอโทษบอกว่าทำผิดเพราะความเหงาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีความหมายฉันอ่านทุกคำแต่ไม่ตอบกลับแม้แต่ประโยคเดียวเพราะความเสียใจที่เขาทำไว้ลึกเกินกว่าจะลบด้วยคำขอโทษง่ายๆฉันเริ่มชีวิตใหม่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆกับลูกฉันได้งานทำในร้านกาแฟใกล้โรงเรียนลูกทุกเช้าเราตื่นพร้อมกันเดินจับมือกันออกจากห้องไปยังโลกใบใหม่ที่ไม่มีเขาฉันไม่ร่ำรวยไม่สุขสบายเท่าเดิมแต่ทุกอย่างที่ฉันใช้จ่ายในแต่ละวันเป็นเงินที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองไม่มีคำโกหกไม่มีการหลอกให้รัดเข็มขัดเพื่อไปเลี้ยงคนอื่นอีกต่อไป ข่าวจากเพื่อนเก่าทำให้ฉันรู้ว่าเขากับผู้หญิงคนนั้นอยู่กันได้ไม่นานหลังจากฉันฟ้องหย่าและเรื่องราวแพร่ไปในที่ทำงานเขาถูกตั้งกรรมการสอบเพราะบริษัทพบว่ามีการใช้เงินหลวงบางส่วนจ่ายค่าคอนโดเขาถูกพักงานและเสียชื่อเสียงอย่างหนักผู้หญิงคนนั้นก็หายไปจากชีวิตเขาเร็วพอๆกับตอนที่เข้ามาฉันไม่ได้สะใจแต่รู้สึกว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงในโลกนี้คืนหนึ่งฉันนั่งมองลูกที่หลับอยู่บนเตียงเสียงลมหายใจของเขาทำให้ใจฉันสงบลงฉันคิดถึงทุกสิ่งที่ผ่านมาด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิมฉันเคยคิดว่าการเก็บหลักฐานและเดินจากมาเป็นเรื่องโหดร้ายแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันคือความกล้าที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งฉันไม่ได้เสียอะไรไปเลยฉันเพียงคืนความจริงให้กับตัวเองฉันได้เรียนรู้ว่าความเงียบไม่ใช่การยอมแพ้แต่คืออาวุธที่เฉียบคมที่สุดของคนที่ถูกหักหลังฉันไม่ต้องตะโกนไม่ต้องร้องขอให้ใครเข้าใจเพราะความจริงทั้งหมดมันปรากฏอยู่แล้วในเอกสารใบเสร็จและในสายตาของคนที่เคยเห็นเขาพาผู้หญิงคนนั้นขึ้นคอนโดฉันเพียงแค่รอเวลาให้เขาเจอกับผลของการกระทำของตัวเองและเวลานั้นก็มาถึงในวันที่ศาลตัดสินหย่าเขาเดินเข้ามาหาฉันสีหน้าซีดเซียวกว่าที่เคยเห็นฉันมองเขานิ่งโดยไม่พูดอะไรเขาพูดเสียงเบาฉันผิดไปแล้วฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอฉันยิ้มบางๆเธอเริ่มต้นใหม่ได้แต่ไม่ใช่กับฉันจากนั้นฉันหันหลังเดินออกจากศาลความรู้สึกโล่งเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ทิ้งไว้ข้างหลังเมื่อกลับถึงบ้านฉันเปิดหน้าต่างปล่อยลมเย็นพัดเข้ามาในห้องเสียงหัวเราะของลูกดังขึ้นข้างๆฉันมองออกไปที่ท้องฟ้าความมืดค่อยๆจางลงเหมือนกับชีวิตฉันที่ค่อยๆพ้นจากเงามืดของคำโกหกที่ยาวนานที่สุดในชีวิตฉันรู้ว่าการเดินออกมาพร้อมความจริงคือการเริ่มต้นใหม่ที่งดงามที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยถูกหลอกด้วยคำว่ารัดเข็มขัด